อันนี้เข้าเต็มเลยครับ แค่3 ชั่วโมงนะครับ เข้าจนที่ดักหักเลยครับ สวยไหมครับ ใกล้ตกขอบฟ้าแล้ว อันนี้กุ้งเข้าเต็มเลยครับ กุ้งติดเต็มเลยครับ โอเคครับผม ดูปลาซิวเข้านะครับ ปลาซิวเข้าเยอะมากครับ อันนี้เข้าเต็มนะครับ รอรับสินค้ากันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองดักกุ้งให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เหยื่อนะครับ เหยื่อสูตรหอมนะครับ ตัวนี้คือเหยื่อสูตรหอมนะครับ ตัวใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเหยื่อสูตรหมักตัวใหม่นะครับ ผมจะใช้ระหว่าง2สูตรนี้นะครับ ผสมรวมกันนะครับ รอบนี้นะครับ ผมจะมาดักให้ดูนะครับ เวลาผมผสมก็จะได้แบบนี้แหละครับนี่ อันนี้คือที่ผมผสมไว้แล้วครับก็จะสามารถปั้นเป็นก้อนได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับเนี่ย ก็จะปั้นเป็นก้อนได้แบบนี้นะครับนี่ครับ เวลาดักนี้ครับใส่หินเข้าไป1ก้อนนะครับ ในตัวเหยื่อแล้วก็ห่อตาข่ายห่อผ้านะครับ แล้วก็เอาไปดักได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองเหยื่อให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้คล้ายๆเหมือนไฮเกรดนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นผงร่วนเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้ใช้ในการตกปลานะครับ แล้วก็ดักกุ้งก็ได้ แต่ว่าตัวนี้นี่ต้นทุนจะสูงนิดนึง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองตกปลาให้ดูนะครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ มาดักกุ้งให้ดูด้วยครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหนระหว่างเหยื่อสูตรหอมและก็เหยื่อสูตรหมักผสมรวมกันนะครับ ถ้าเข้าดีอุดหนุนกันได้นะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ พร้อมที่ดักแต่งช่องทางเข้าสวยๆก็มีจำหน่ายให้นะครับ หลังละ100 บาท เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับติดตามครับผม ว่าเหยื่อตกปลาตัวใหม่นะครับ เป็นผงเลยนะครับ ว่าจะได้สักประมาณไหนเดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผม อันนี้เป็นวิธีการดักของผมนะครับ น้ำเยอะมากครับ ผมไม่ต้องลงไปครับ น้ำเกือบถึงจักระแร้ครับ ผมจะใช้ไม้ส่งลักษณะนี้นะครับ แล้วก็หย่อนลงไปนะครับ ผมหย่อนครั้งแรกแล้วผมยกขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้ว่าหย่อนลงไปเลยนะครับ แล้วผมก็จะมาบีบเหยื่อนะครับ บีบลักษณะนี้นะครับ บีบให้กลิ่นเหยื่อมันออกมาครับ แล้วผมก็จะวางลงไปใหม่ครับรอบนี้ แล้วผมก็จะใช้ไม้ข่มนะครับ ให้เหยื่อมันถึงพื้นนะครับ โอเคครับผมก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชมผลงานกันนะครับ ติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ดักกุ้งกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ดักกุ้งอันแรกกันนะครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ เมื่อกี้ผมนั่งตกปลาอยู่ฝั่งนู้นครับ ได้ น้ำมันยาไป2ขวดครับน้ำมันยาไป2ขวดครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้ปลาเลยนะครับ สงสัยเป็นเพราะว่าผมเปลี่ยนเหยื่อใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวข้างหลังผมจะเอาเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพสูตรหอมมาลองตกให้ดูนะครับ ปกติได้5-6 ตัว 7-8 ตัวเป็น20ก็มีครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ที่ดักกุ้งน่าจะแน่นอนกว่านะครับ อันนี้เข้าเต็มเลยครับ <laughs> แค่3 ชั่วโมงนะครับ
Okay. Yeah.
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหน ติดตามนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ผมบอกให้เลยว่าที่ไหนมีตัวได้ชัวร์ 100% ครับ ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ เกือบไปแล้วครับ เข้าจนที่ดักหักเลยครับเข้าจนที่ดักหักเลยครับ <laughs> ดูครับ
Okay. Yeah.
โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ติดตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ แป๊บเดียวครับค่ำแล้ว เมื่อกี้แดดยังออกอยู่เลยครับ ฝั่งนี้ไม่เคยดักนะครับ ดูครับ เข้าเต็มเลยครับนี่ <laughs> ปลาซิวเข้าเต็มเลยครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ย้อนแสงไหมไม่แน่ใจนะครับ ดวงอาทิตย์ สวยไหมครับใกล้ตกขอบฟ้าแล้ว อันนี้กุ้งเข้าเต็มเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ใกล้ค่ำแล้วครับติดตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้กุ้งเข้าเต็มนะครับ ดูครับ
Okay. Yeah.
<laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับค่ำแล้วครับ <laughs> ติดตามนะครับ เข้าเยอะไหมครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดูครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเข้าโอเคนะครับ เข้าใช้ได้อยู่ ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้กุ้งติดเต็มเลยครับ โอเคครับผม
Yeah.
เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันนะครับ หลังจากอันนี้นะครับ ติดตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ดักแบบทุ่นลอยนะครับ ไม่ถึงกับลอยเยอะครับ ลอยแบบ ดูปลาซิวเข้านะครับ <laughs> เยอะไหมครับ ปลาซิวเข้าเยอะมากครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าผลงานที่ได้ เยี่ยมครับ นี่ขนาดฝนตกนะครับ น้ำเยอะนะ นี่ถ้าน้ำไม่เยอะนี่ เละตุ้มเป๊ะครับ เละตุ้มเป๊ะครับ <laughs> ผมนะครับ <laughs> โอเคครับผม เยอะไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ อันสุดท้ายก็พูดผิดครับ อันสุดท้าย <laughs> สงสัยคงจะถึงน้ำลำใหญ่ครับ เดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับ อันนี้เข้าเต็มเลยครับ สงสัยดักในป่าหญ้า <laughs> เสียดายตรงนู้นถ้าเขาไม่วางยอไว้ผมจะดักตรงนั้นเข้าดีครับ แต่เขาวางยอกุ้งไว้ อันนี้เข้าเต็มนะครับ
Yeah.
โอเคครับผม ผมบอกให้เลยนะครับว่าที่ดักกุ้งแต่งช่องทางเข้าสวยๆพร้อมเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ที่ไหนมีตัวได้ชัวร์ 100% นะครับ ลองสั่งไปใช้กันดูนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูผลงานรวมกันนะครับติดตามครับผม อันนี้คือผลงานที่ได้ทั้งหมดของวันนี้นะครับ ผมบอกให้เลยว่า เยอะนะครับ นี่ขนาดฝนตกน้ำเยอะนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ที่ไหนมีตัวได้ชัวร์ 100% นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งกันได้นะครับ ผมจะวางจำหน่ายในเพจผมนะครับ ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ในเพจผมนะครับ หากินถิ่นบ้านเรานะครับ Sky Fishing 1-4 ห่อค่าส่ง 45 บาท 5 ห่อขึ้นไปส่งฟรีครับ และก็อีก 2 ช่องทางในการสั่งซื้อนะครับ ผมจะวางจำหน่ายใน Shopee และก็ใน Lazada นะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับห่อละ 50 บาทเท่านั้นนะครับ สั่งจากกระบี่เท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ กระบี่เท่านั้นห่อละ 50 บาทนะครับ และก็ที่ดักนะครับ ที่ดักก็สามารถสั่งกันได้นะครับ ผมจะเอามาแต่งช่องทางเข้าไว้ก่อนอย่างสวยนะครับ ผมบอกให้เลยว่า เวลากุ้งกับปลาเข้าไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการออกมันจะน้อย และเอาไปดักกับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพเนี่ยที่ไหนมีตัวได้ชัวร์ครับ ที่ดักผมจำหน่ายหลังละ100นะครับผมจะเอามาแต่งช่องทางค่าไว้ก่อนนะครับ1-8 หลังผมคิดค่าส่ง50 บาทครับ9-15 หลังผมคิดค่าส่ง100ครับ แล้วก็ผมแถมอาหารให้1ห่อนะครับเหยื่อ1ห่อสามารถดักได้ประมาณ 8-10 หลังนะครับดักได้ประมาณ3รอบนะครับ ผมบอกให้เลยว่าราคานี้คุ้มที่สุดแล้วล่ะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมติดตามนะครับอย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเห็นไหมครับได้เยอะไหมครับ